พี่น้องทยอยมาจนว่าค่ำเนาะครับเนาะ พี่น้องเขามารอเงินผู้สูงอายุ <coughs> ค่ำเลยนะครับมื้อนี้เนาะ เฮ็ดบาปพี่น้องแต่ว่าค่ำมาเมื่อ ยังบ่ทันแล้วอยู่ครับ เป็นผู้นำทำได้ทุกอย่างเนาะ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องเนาะ สิ่งใดเฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิดนะครับ แนวใดพี่น้องมีความสุข ทางผู้นำเฮาเฮ็ดให้ได้สุแนวเนาะ เฮ็ดสำแห้งเฮาเฮ็ดได้นะครับผม พี่น้องมีทุกข์เฮาก็มีทุกข์ ถ้าพี่น้องมีความสุขเฮาก็มีความสุขนำเนาะ
ธรรมดา นั่น รอเบิร์ก็ถึงยังไหม ใครมาถามเงินขึ้นอยู่หรอก เพื่อนยังเล่นเพื่อนดอกผมยังเล่น ธรรมดาไม่เอาดอกบ่ ตามตัวได้บ่ ตามตัวออกยัง
เดือนหน้าก็เขาบัญชีหรอกบ่ได้มารับอยู่เด้หรอกนี่ถืองวดสุดท้ายเด้อ คำแน่ก็วัดเอา
มันไปธนาคารโลดเจ้
แม่ต่อไปเขาสิบ่ได้มาบรรยากาศแนวนี้ อันนี้มาตุ่มโฮมพี่น้องคักๆได้นี่
บ่ดีแล้วคุณจะบ้านกันผมมา ธรรมดาแต่เดี๋ยวมันตุ่มพุ่มกันในแม่เนาะ
แม่น ถ้าแนวนี้มันบรรยากาศตุ่มโฮมเนาะ
ผู้เฒ่าคาดไปเดี๋ยวบัดนี้
ผู้เฒ่าลำบากมอบ
บ่
อ่ะกรณี
โอ้ยผมมักแนวนี้เด้
กรณีผู้เฒ่าไปยากไม่ยากก็มอบอำนาจให้ลูกหลานเด้อ
ว่าถ้าลูกหลานไปซื้อเหล้าบ่ได้จังได๋
ก็แล้วก็แล้วไป
เฮ็ดแนวมันห่างเหินกันไปเรื่อยๆเด้นี่
เยซู เจ้าสิมอบอำนาจไผก็เยซู เจ้าเสียแต่ไผก็เอา เออ เอาไว้ยายหนูซื้อซื้อยายหนูเพิ่นรับบ่
เออว่ามันรับ รับกัน รับทีเดียวผู้เดียว
โอ้ ตุ้มต่อตุ้มนายกก็ตั้ง
ได้บ่
เอาผู้เดียวรับบ่
นายหนีมันได้รับ
ไปเสียไผรับบัด
ได้หนู
ผู้เดียว
ผู้เดียว
เจ้าก็เตรียมสำเนาเจ้ามาเด้อ
เออนั่นเล่าไม่บ่
สำเนาสมมติเงินฝากมาใหม่ สำเนาบัตร
แต่ได้ลูกแต่ผู้เดียว
สำเนาทะเบียนบ้าน
อื่นบ่
เออมื้ออื่นจักจักโมงหนึ่งจะมาจะมาแต่เช้าแล้วก็ตื่นสวย ได้ยินบ่เยซู สำเนาสมุดเงินฝากหนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้านเป็นสอง สำเนาบัตรเป็นสาม ใบมอบอำนาจอยู่พี่
ไปเลย
ฮะ ของผู้สิรับนี่แหละ บ่ได้เอาเบิดทุกคนนี่เอาผู้เดียวผู้สิไปรับเงิน
โอ้ขอบคุณผู้เดียวกันเนาะ
ก็เสียเขาตัวนั้นออกถอดออก
พยาบาลมันคือแม่ข่อยห้องก็ได้หกสิบนี่ก็มายื่นไว้โหลดแม่นบ่
เจ็ดหกสิบเต็มแล้วบ่
เต็มเดือนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าก่อนเขาบ่ได้ประกาศเออวิทย์เดือนตุลาไปก่อน
เพราะว่าเรายื่นเรื่องกับอบตไว้แล้ว แต่ว่าเราบ่ทันได้รับจังซี่นะหมายถึงว่ามันสิได้รับ
เออเออเดือนหน้าน่าจะเป็นเดือนหน้างบประมาณปีหกห้า
เพราะว่าเพราะว่าเราเต็มหกสิบเดือนเดือนตุลา
เดือนหน้า เออ เดือนหน้าได้รับแน่นอน
แต่ว่าบ่ต้องบ่ต้องมาส่งก่อนบ่
เอกสารไปส่งเลยบ่บ่ไปต่อ
หมายหมายถึงว่ายื่นเรื่องไว้แล้วอบตส่งไว้เบิด
รอเท่าแต่เงิน
บัดนี้ที่เอาเอกสารมาส่งไว้พยาบาล
บ่ให้เงินออกซะก่อน
บ่ ต้องให้เงินหรอก่อน
เออเขาสิเรียก
ว่ามันสิเตรียมมาสมมติบัญชีพวกอันนี้คือกัน
เดือนหน้าเขาสิบอกมานำพยาบาลบอกว่าให้เอาของหน้านี่ได้ขอมาขอมาเด้อ
โอ้โห
ทำไมไม่ออกเดือนนี้เดือนหน้าเดือนทวนหลังคือเก่า
เพราะว่ามาถามไว้นะว่ามันสิมายื่นไว้
ครับสำหรับประเด็นนะครับนอทำหน้าที่ เป็นผู้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการ แทนองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ จ่ายคำเจ้าน้อยนะครับประเด็นมาเศร้านี่มันมีหลายแนวเนาะ ค่าเก็บเอกสารนั่นพี่น้องจะว่าคำเนาะ เลยคำจักหน่อยนะครับมื้อนี้เนาะ พี่น้องก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับมารับเงินผู้สูงอายุ นะครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบล
โอ้เขายังสมัย
มาบริการออกฮอดหม่องฮอดที่นะครับ
อืม
หลังจากเดือนหน้าก็สิบ่ได้มาแล้วนะครับ
นี่ก็ครับนี่
บนเขาบัญชีนะครับต่อไป
เขียนชื่อเล่า
พอมื้อนี้ก็เก็บเอกสารไปนำ พี่น้องผู้วันส่งเลขบัญชี
เนี่ยนี่เบิ้งเขานี่นี่
ก็เก็บไปนำนะครับจ่ายเงินไปพร้อมเนาะ
เอาเขียนให้
บริการพี่น้อง เต็มที่นะครับ
เขียนมาให้ แปดร้อยให้
ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ใส่เป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่บ้านให้เพิ่นเฮ็ดหยังอีก
แปดร้อยครับ
เพิ่นว่าสิเอาเข้าบัญชีแม่น้อยว่าซั่น
มีน้อยส่งเอกสารแล้วบ่
เอาส่งล่ะ
มีมีเอกสารมีน้อยพร้อมเนี่ย
ฮะ
คัน รอบสุดท้ายแล้วครับ
เพิ่มหนึ่งร้อย
มาตั้งแต่ห้าโมงเนาะ สี่โมงกว่าห้าโมง จนว่าฮอดทุ่มกว่านะครับเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณขอบคุณแน่พี่น้องผู้ดู
ไปต้นน้อยแล้วว่าให้
ทางช่องผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผม
คือปลาทันแล้วอ่ะคือเราขึ้นได้มัน
มันผิดพลาดจะนำเขาอย่าง
ผิดพลาดเฮาบ่เข้าใจมันเอกสารเฮาบ่มาบ่
งานก็เดี๋ยวเพิ่มให้อะไรนึงที่แทนที่สิรวมยอดเจ็ดเดียวกันเนาะ
คือช่วงนี้ประมาณแต่ก็ครับมือ
ก็เฮ็ดออกมาได้เลย
ประมาณชื่อว่างๆ
มี
ว่างๆ
เป็นชื่อแม่
ผมนี่คือว่าเรา
โอ้ไม่ทัดหรอก ไม่ทัดว่าแล้วข้างข้างซ้ายเป็น
ที่มันไม่น่าหลัง
ว่างเปล่าเลย
คน
แผนเอเตือดปัจสุดท้าย
คือ
แผนเอเตือดแต่จกใส่พร้อม <laughs> จ่ายเงินก็จ่ายผิดพี่น้องเอ้ย
กรรมการก็ได้
กรรมการจะจกเงินใส่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มันเหล็กมันเบอร์เด้อเที่ยวนี่ จกใส่ซื้อเที่ยวเก็บเงินสดก็จกใส่ เบิดปี
คือไม่ถูกผม ในสังคมเนาะ เขามาสองร้อย
มันคือคน
แม่เลยเกิด
บอก
ไอ้เนี่ยถ้าอย่าเอาครบได้เจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันออกดูบ่
คันให้เจ็ดร้อยเอาหกร้อย
เป็นสิบสามเลย
เบอร์สองบ่นี่
ของเจ้าของเจ้านั่นเด้อ
เจ็ดเจ็ดกับหก
เจ็ดกับหกสิบสามแต่ทอดมาสอง
สิบห้าร้อย
สิบห้า
ถูกต้องถูกต้อง
ของบ่ได้กว่าของมีสิ
โอ้ จับสลากเลยเบอร์สองครับผมเลยเนาะ
พ่อแดงเหรอพ่อเหรอ
มันมีนะ
มันเป็นคำดาว
ฮะ
มันเป็นคำดาวอะไรหรอ
<coughs>